เรามาดูก้านสูบยี่ห้อ WASHI ว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ อันนี้เป็นก้านสูบของ มีโอ นะครับ ดูครับ ด้านหน้าก็จะมี บอกนะครับ มีโอ นูโวใช้ด้วยกันได้ครับ ก็ตีตาว่า รหัสว่า ห้า วี วี นะครับ เป็นรหัสของ มีโอ ลองแกะข้างในดูกันครับ เปิดมาก็เจอถุงพลาสติกนะครับ ข้างในก็จะห่อด้วย กระดาษอีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้างในก็เปิดเวลาเปิดออกมาก็จะเจอนี่เลยครับ สลัก ก้านสูบนะครับ เปิดมาก็จะเจออีกทีหนึ่ง ก้าน มีโอนะครับ มาพร้อม ลูกปืน นะครับ ที่ก้านก็จะตีรหัสว่า ห้า วี วี นะครับ เป็นของรหัสของ มีโอ นะครับ ลูกปืนก็จะถอดออกมาได้นะครับ